ครับผมก็กลับมาพบกับช่อง ไอซ์ซี่ CNX Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่วัดพระธาตุดอยคำนะครับผม ตอนนี้เราก็วันนี้ก็วันเป็นวันพระเนาะวันนี้เราก็มา ไหว้พระเนาะเข้าวัดไหว้พระกันนะครับ ตรงนี้ ตอนนี้เราก็อยู่กันบน ยอดดอยคำนะครับ นี่ก็จะเป็นอีกที่หนึ่งที่เราสามารถที่จะมองเห็นวิวของเมืองเชียงใหม่ได้นะครับ แต่นี่จะเป็นเมืองเชียงใหม่ของทางฝั่งใต้นะฝั่งใต้ของเมืองเชียงใหม่นะครับผมตรงนี้ ที่นี่ก็จะเป็น วัดที่ขึ้นชื่อ มีชื่อเสียงในเรื่องพระเจ้าทันใจนะครับผม ที่นี่ถ้าใคร มาที่นี่ก็คือแวะมากราบไหว้ พระพุทธรูปหลวงพ่อพระเจ้าทันใจกันได้นะครับ ที่นี่ก็มีความเชื่อว่าถ้าใครสักการะบูชาพระเจ้าทันใจแล้วเนี่ยก็คือ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ เพื่อให้ รอดพ้นจากอุปสรรคต่างๆขอให้มีหน้าที่การงานที่เจริญรุ่งเรืองขึ้นนะครับ
แล้วก็กล่าวว่า
ตอนนี้อันนี้ก็คือด้านในตอนนี้เรากำลังจะเดินเข้าไปด้านใน
แล้วก็เอา วางไว้ที่โต๊ะ ถ้าเรามีความปรารถนาต้องการอยากจะขอใหม่ก็ขอกับท่านต่อไปได้
ของวัดพระธาตุดอยคำแล้วนะครับ ตรงนี้
เมื่อท่านได้ไหว้สาบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจแล้วก็อย่าปล่อยโอกาสทองให้พลาดไป เชิญท่านทั้งหลายรีบไปบูชาเหรียญหลวงพ่อพระเจ้าทันใจที่ทางวัดพระธาตุดอยคำได้สร้างขึ้น
ตรงนี้เราก็
เมื่อท่านบูชาไปแล้วให้เอาพกติดตัวแขวนไว้กับตัว
นี่เป็นศาลพระเจ้าทันใจนะครับผม ตรงนี้ การบูชาก็คือใช้ก็จะใช้ธูป3 ดอกนะครับแล้วก็มีดอกมะลินะครับผม
และขอกับท่านทุกวัน ว่าวันนี้ข้าพเจ้าค้าขายหรือทำธุรกิจอะไรขอให้ข้าพเจ้าได้เงินเท่านี้เท่านี้
ในการสักการะบูชาพระเจ้าทันใจนะครับผมตรงนี้
ขออย่างนี้ทุกวันก็สำเร็จประโยชน์ได้
ก็สามารถแวะมากราบไหว้กันได้นะครับ ตรงนี้
เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้เหรียญไปแล้วก็ขอกับเหรียญได้ทุกวัน
แวะมากราบไหว้กัน เพื่อความเป็นสิริมงคลเพื่อแบบว่าให้มี
ก็ขอเชิญท่านบูชาได้ที่ตู้วัตถุมงคลของทางวัดพระธาตุดอยคำ
เพื่อให้แบบ มีการงานที่ดีขึ้น
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญทั้งหลายที่ได้เดินทางมาจากจังหวัดแดนไกลเพื่อมาขอพรขอบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
หรือให้ใครที่ มีอุปสรรค ในเรื่องการงานหรือการเงินก็ขอให้มีการเงินที่ดีขึ้นนะครับผม
เมื่อท่านมาถึงแล้วเพียงแต่ท่านจุดธูป3 ดอกเท่านั้นเองแล้วก็ขอพรจากท่าน เพียงแต่เราเอ่ยชื่อของเราข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้มาขอ
ครับถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ICCNX Channel นะครับผม
พรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าเรื่องอะไรเล่าให้ท่านฟังอย่างละเอียด
ตอนนี้เราก็มากราบไหว้อันนี้คือพระธาตุดอยคำนะครับที่อยู่ด้านหลังวิหารตรงนี้
แล้ว หลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าให้สำเร็จได้โดยด่วน
นะครับ
ถ้าข้าพเจ้าสำเร็จแล้วจะมาถวายดอกมะลิ50 พวงขึ้นไป เราจะให้ท่านกี่พวงก็บอกท่านตรงๆไป
สำหรับตรงนี้อันนี้ก็จะเป็น อาสมของ
การแก้บนก็เหมือนกัน
หลวงวิลังคะหรือว่าหลวงมาลังกะนะครับผม
เมื่อเรานำดอกมะลิมาแล้วก็จุดธูป3 ดอกแล้วบอกชื่อเราข้าพเจ้าชื่อนี้ได้นำดอกมะลิมาถวายองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
ก็จะเป็น คือบริเวณนี้ เมื่อก่อนเนี่ยแถวดอยคำเนี่ยก็จะเรียกว่าก็คือดอยคำเนี่ยอยู่ในเขตบ้านแม่เหียใน
ตามที่ข้าพเจ้าได้สัญญาไว้แล้วกับหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
ก็จะเป็นชนเผ่าท้องถิ่นก็คือ
ขอองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจจงรับไว้ด้วย
ชาวลัวะนะครับผม แล้วหลวงวิลางค่าเนี่ยก็เป็นท่านก็เป็นตัวแทนของชาวลัวะนะครับผมที่นี่ก็จะเป็นมีตำนานระหว่าง
แล้วก็กล่าวว่า สาธุ สาธุ แล้วก็เอาดอกมะลิไปวางไว้ที่โต๊ะ
หลวงวิลางค้ากับเจ้าแม่จามเทวีนะครับ
ถ้าเรามีความปรารถนาต้องการอยากจะขอใหม่ก็ขอกับท่านต่อไปได้เลย
ก็คือ
เมื่อท่านได้ไหว้สาบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจแล้วก็อย่าปล่อยโอกาสทองให้พลาดไป
มีตำนานว่าเจ้าแม่จามเทวี ก็คือคุณหลวงวิลางค้านี่ก็ ตกหลุมรัก
เชิญท่านทั้งหลายรีบไปบูชาเหรียญหลวงพ่อพระเจ้าทันใจที่ทางวัดพระธาตุดอยคำได้สร้างขึ้นมา
เจ้าแม่จามเทวีก็เลยอยากจะ เอาชนะ นะครับ แต่สุดท้ายแล้วก็ไ
เมื่อท่านบูชาไปแล้วให้เอาพกติดตัวแขวนไว้กับตัวแล้วขอกับเหรียญทุกวัน
ม่สามารถที่จะเอาชนะเจ้าแม่จามเทวีได้ นะ
ว่าวันนี้ข้าพเจ้าค้าขายหรือทำธุรกิจอะไร
คือ แต่เพียงจะ
ขอให้ข้าพเจ้าได้เงินเท่านี้เท่านี้ ขออย่างนี้ทุกวันก็สำเร็จประโยชน์ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้เหรียญไปแล้วก็ขอกับเหรียญได้ทุกวัน ก็ขอเชิญท่านบูชาได้ที่ตู้วัตถุมงคลของทางวัดพระธาตุดอยคำ
นี่ก็จะเป็นพระพุทธรูปนะครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญทั้งหลายที่ได้เดินทางมาจากจังหวัดแดนไกลเพื่อมาขอพรขอบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
ต่างๆ ครับสาธุ นี่ครับอันนี้หลวงพ่อทันใจ
เมื่อท่านมาถึงแล้วเพียงแต่ท่านจุดธูป3 ดอกเท่านั้นเองแล้วก็ขอพรจากท่าน
สาธุครับนมัสการนะครับผมตรงนี้
เพียงแต่เราเอ่ยชื่อของเรา ข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้มาขอพรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าเรื่องอะไรเล่าให้ท่านฟังอย่างละเอียด
นี่เป็นเจ้าแม่จามเทวีนะครับผม
เมื่อจบแล้วบอกว่าขอหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าให้สำเร็จได้โดยด่วน ถ้าข้าพเจ้าสำเร็จแล้วจะมาถวายดอกมะลิ50 พวงขึ้นไป เราจะให้ท่านกี่พวงก็บอกท่านตรงๆไปเลย การแก้บนก็เหมือนกัน เมื่อเรานำดอกมะลิมาแล้วก็จุดธูป3 ดอกแล้วบอกชื่อเรา
โอเคครับผมตอนนี้เราก็กำลังจะ ออกไปทางด้านนอกนะครับผม
ข้าพเจ้าชื่อนี้ได้นำดอกมะลิมาถวายองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจตามที่ข้าพเจ้าได้สัญญาไว้แล้วกับหลวงพ่อ
นี่เรามาดูด้านนอกกันบ้าง ตรงนี้เราจะเห็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับอันนี้เขา จะถูกเรียกว่าเป็น
แล้วก็บอกว่า
พระพุทธรูป พระเจ้าพูดได้นะครับ
แล้วก็เอาดอกมะลิไปวาง
หลวงพ่อพูดได้
ถ้าเรามีความปรารถนาต้องการ
นี่ก็บรรยากาศโดยรอบนะครับวัดก็จะมีร้านค้าต่างๆจะมีร้านค้าขายเสื้อผ้าพื้นเมืองนะครับแล้วก็ขาย
ได้ เมื่อท่านได้ไหว้สาบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้า ก็อย่าปล่อยโอกาสทองให้พลาด
ลอตเตอรี่
เชิญท่านทั้งหลายรีบไปบูชาเหรียญหลวงพ่อพระเจ้าทันใจที่ทางวัดพระธาตุดอยคำได้สร้างขึ้นมา
ขายหวยนั่นเอง <laughs> ครับผม สำหรับใครที่มานะครับก็มากราบไหว้พระเจ้าทันใจกันได้นะครับมากราบไหว้หลวง
เมื่อท่านบูชาแล้ว ก็ ตัวแขวนไว้กับตัวแล้วขอกับเหรียญทุกวัน
พระพุทธรูป นะครับพระพุทธรูป
ว่าวันนี้ข้าพเจ้าค้าขายหรือทำธุรกิจอะไรขอให้ข้าพเจ้าได้เงินเท่านี้เท่านี้
พ่อพูดได้นะครับ
ขออย่างนี้ทุกวันก็สำเร็จประโยชน์ได้
ก็คือที่ตรงนี้ในสมัยก่อนเนี่ยมีตำนานว่า
เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้เหรียญไปแล้วก็ขอกับเหรียญได้ทุกวัน
เจ้านางจามเทวีได้มาเสด็จมาตรงนี้นะครับแล้วก็
ก็ขอเชิญท่านบูชาได้ที่ตู้วัตถุมงคลของทางวัดพระธาตุดอยคำ
คือได้
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญทั้งหลายที่ได้เดินทางมาจากจังหวัดแดนไกลเพื่อมาขอพรขอบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้า
ก็คือเรื่องของเรื่องเนี่ยก็คือ
เมื่อท่านมาถึงแล้วเพียงแต่ท่านจุดธูป 3 ดอกเท่านั้น
คุณหลวงมาลังกะเนี่ยคือ ท่านตกหลุมรัก
แล้วก็ขอพร
เจ้านางจามเทวีแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถก็ไม่สมก็ไม่ได้สมหวังนะครับ
เพียงแต่เราเอ่ยชื่อของเรา ข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้
ท่านได้คุยเหมือนได้เพียง
มาขอพรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้า เรื่องอะไรเล่าให้ท่านฟังอย่าง
เครื่องดาบนะครับแต่ดาบก็ไม่สามารถ
แล้วบอกว่า
แต่ดาบ
พระเจ้า
ไม่ได้ตกไปถึง
ให้
เมืองหริภุญชัย
ถ้าข้าพเจ้าสำเร็จแล้วจะมาถวายดอกมะลิ50
นะครับ
พวงขึ้นไปเราจะให้ท่านกี่พวงก็บอกท่านตรงๆไปเลย การแก้บนก็เหมือนกัน เมื่อเรานำดอกมะลิมาแล้วก็จุดธูป3 ดอกแล้วบอกชื่อเรา
โอเคครับขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม
มาถวายองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจตามที่ข้าพเจ้าได้สัญญา